ถือศีลแปดกินสามมื้อได้ไหมไม่ได้จ้ะ เตือนเพื่อนผมให้หน่อยกลัวมันคิด สั้น ป่วยกระทันหันอกหักปัญหาพร้อมกันก็ตั้งสติดิ อย่าไปคิดอะไรเยอะเดินไปตามเหตุ ปัญหาที่มันจะคิดสั้นมันไม่ใช่เพราะว่าแม่มันป่วยหรอกกูว่าดูทรงแล้วเพราะเมียทิ้งมากกว่ามันจะไปเอียงทางนั้นกูรับประกันได้ ถ้าลำพังแม่มันป่วยอย่างเดียวไม่คิดสั้นหรอก แต่นี่เมียมันทิ้งมันเลยจะคิดสั้น กลับไปตั้งสติก่อนนะ มึงไม่ต้องคิดสั้นตอนนี้มึงต้องเอาแม่มึงก่อนเป็นอันดับแรกไม่ใช่เอาเมีย กลับไปคิดดีๆไม่ใช่เรื่องรุมเร้าแล้วมึงจะทิ้งแม่มึงสตินิดนึงตั้งสติก่อน รักษาศีลห้าจะเข้าถึงโสดาบันได้ไหมครับทำไมจะไม่ได้อะ เพราะอะไรถึงไม่ได้ก็ศีลห้าคุณสมบัติของโสดาบันคือศีลห้า ถ้าอาจารย์ไม่ด่าแบบเจ็บๆอาจารย์จะดูหล่อมากๆเลยครับกูไม่ต้องการหล่อในสายตาใคร ไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นมึงจะมองว่ากูขี้เหร่ก็ได้กูไม่สนใจ อยากจะมองอะไรมองไปมองแบบไหนก็มองไปไม่จำเป็นต้องมองกูหล่อเพราะกูไม่เคยคิดจะให้ใครมองกูหล่ออยู่แล้ว มึงไม่จำเป็นกูไม่มึงไม่จำเป็นต้องมานั่งมองกูว่ากูดียังไงเลยไม่จำเป็นกูไม่ได้ต้องการให้ใครมองกูดี กูต้องการให้มึงฟังคำที่กูพูด แค่นั้นเลย ง่ายๆไม่ต้องมาบอกกูจะหล่อมากเลยมึงยุกูไม่ขึ้นหรอกเรื่องพวกเนี้ยเพราะกูไม่สนใจเรื่องความหล่อ ผิดคนนิดนึงเนาะกูไม่สนใจ มึงจะยุเรื่องนี้กับคนอื่นไปยุคนอื่นไม่ต้องมายุกับกูกูไม่เคยสนใจกับคำเยินยอสรรเสริญของใคร กูไม่มีผลประโยชน์อะไรกับใครกูจะกูจะด่ากูก็จะด่า ถึงเวลากูจะติกูก็จะติ กูจะด่าให้เจ็บแค่ไหนกูก็จะด่าให้เจ็บเท่านั้นแหละ ตามการกระทำชั่วหยาบของมึง กูจะกระตุ้นให้มึงรู้ตัวมึงรู้ตัวไม่ได้ก็เรื่องของมึง เพราะฉะนั้นกูไม่เคยสนใจเลย มึงยุกูไม่ขึ้นหรอกเรื่องพวกนี้จะจะจะถ้าทำแบบนี้จะดูหล่อมากถ้าพูดแบบนี้จะดูดีมากถ้าทำพฤติกรรมแบบนี้จะดูฉลาดมากไม่กูไม่ทำ กูจะดูโง่ก็ได้กูจะดูแก่ก็ได้กูจะดูขี้เหร่ก็ได้ กูจะดูอะไรก็ได้กูไม่กูไม่สนใจเลยกูสนใจทำตรงหน้าอย่างเดียวกูไม่สนใจตรงอื่น เพราะฉะนั้นมึงคิดผิดมากที่จะมายุกูเรื่องนี้ยุไม่ขึ้นไร้สาระ
ถือว่ารวบรวมนักศึกษาได้เยอะได้เยอะครับอาจารย์คนนั้นเนี่ยเราจะเชิญใหม่นะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม แล้วก็ขอโทษที่รบกวนรบกวนนะครับ ได้ ได้เลยครับ
อืมสาธุ อืม หนังสือใกล้สามใกล้ออกหรือยังยัง เล่มสามใกล้ๆเวลาที่กูจะไปกูถึงจะออก เล่มสามนี้กูจะเป็นคนทำเองกูจะไม่ให้ใครทำเท่านั้นกูจะเป็นคนทำเองทั้งหมด เล่มสองยังไม่หมดเล่มสองสามารถซื้อได้ที่ร้านหนังสือทั่วประเทศ บี ทู เอส ไนน์ in
ไม่มีแล้ว
บี ทู เอส ไนน์ in
วันนี้
แล้วก็อะไรกันหนึ่งวะ
วันที่สองเดือนหน้าครับ บี ที เอส ไนน์ อิน แล้วก็ ซี เอส
ซี เอ็ด เออ สามารถซื้อได้เลยที่ร้านหนังสือ
สองเดือนหน้า สองเดือนหน้า มันเป็นวันหยุดราชการด้วย
หนังสืออาจารย์มีขายในร้านหนังสือ ไปหาดูได้เลย กลับไปหาเมียได้ เอาแล้วมีความสุขทำไมอาจารย์ถึงมอง ว่าการมีชีวิตคู่คือความทุกข์ครับ มึงไม่ทุกข์เลยเหรอกูถามจริง ไม่ทุกข์เลย ไม่มีความทุกข์เลย มึงแน่ใจเหรอ สุขตรงหน้าของมึงเป็นสุขจอมปลอม สุขจากการเสพกามมึงเอากันเสร็จเสร็จแล้วก็คือเสร็จ แล้วถ้าเขาไปเอากับคนอื่นแล้วเขาเสพกับคนอื่นมึงว่ามึงจะยังมีความสุขอยู่ไหมตอบกูหน่อย เขาเสร็จกับมึงมึงมีความสุขแล้วเขาเสร็จกับคนอื่นมึงมีความสุขด้วยไหมมึงเริ่มมีความทุกข์แล้วอ้าวเสร็จกับเขา ก็ควรจะมีความสุขไม่ใช่เหรอแต่ทำไมมึงถึงมีความทุกข์ล่ะ แปลกไหมแปลกไหนมึงบอกมึงมีความสุขไงทำไมมึงมีความทุกข์แล้วล่ะ การมีความรักย่อมมีความทุกข์เสมอทุกข์เพราะความพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก ทุกข์เพราะความไม่ได้ดังใจทุกข์เพราะอยากให้เขาเป็นแต่เขาไม่เป็น ทุกข์เพราะเขาอยากให้เขามีแต่เขาไม่มี ทุกข์เพราะอยากให้เขาตอบสนองต่อเราแต่เขาไม่ตอบสนองต่อเราทุกข์เพราะอยากให้เขาเป็นไปตามความต้องการแต่เขาไม่ยอมเป็นมึงไม่ทุกข์เลยเหรอ ถามจริงไม่ทุกข์เลย สุขอย่างเดียว อย่างนั้นเหรอ ขึ้นชื่อว่ารักไม่มีนะไม่ทุกข์กูบอกให้ เราก็ห้ามเมียไม่ให้ ไปเอากับคนอื่น ไงครับหาเมียซื่อสัตย์มึงคิดว่ามึงหาได้เหรอ มึงมั่นใจเหรอ กูถามแค่เนี้ยมึงรู้ได้ยังไงว่ามันจะซื่อสัตย์กับมึงไปตลอดชีวิตมึงรู้ได้ยังไงว่าการห้ามของมึงมันจะประสบความสำเร็จ ทุกวันนี้ทุกคนเวลาเลือกผัวเลือกเมียมันก็คิดว่าไอ้คนนั้นซื่อสัตย์ที่สุดแต่กูถามว่ามันซื่อสัตย์ที่สุดจริงไหมล่ะ ถ้าซื่อสัตย์ที่สุดมันจะนอกใจก็ได้ไหมมึงเนี่ยมันปัญญาอ่อน มึงเนี่ยมันเพ้อเจ้อ โง่ คนที่คิดแบบนี้คือคนโง่ที่คิดว่าคนคนนั้นจะซื่อสัตย์ไปกับมึงจนวันตาย มันคบกับมึงไม่นานมันก็ไปนอกใจมึงเรียบร้อยแล้วเพ้อเจ้อ เด็กปสอง คบกันแบบไม่นอกใจเด็กปสองกูเห็นทุกวันนี้คบกันยังนอกใจกันเลยวันนี้มันคบอีกคนหนึ่งผู้นี้ไปคบอีกคนหนึ่งแล้ว เด็กอนุบาลเนี่ย เพ้อเจ้อ ถ้าสิ่งที่มึงพูดมันเป็นจริงทำไมทะเบียนสมรสในประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคนเซ็นใบหย่าตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มึงตอบกูหน่อยเพราะอะไร มึงไม่วางอนิจจัง ทุกสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยง เดินสู่ความแปรปรวนโดยเฉพาะใจคนโคตรไม่เที่ยง มึงถามใจมึงซิว่าใจมึงเที่ยงหรือเปล่า ถามใจมึงเอง ขนาดมึงมีแฟนมึงยังมองคนอื่นว่าพอใจคนอื่นอยู่เลยมึงยังคิดถึงคนอื่นอยู่เลย มึงยังเบื่อหน่ายต่อคนอื่นอยู่เลย มึงยังเบื่อหน่ายต่อผัวต่อเมียมึงอยู่เลยแล้วมึงจะเอาอะไรมาเที่ยงขนาดใจมึงยังไม่เที่ยงเลย มึงไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเลย
ดีเซลเต็มถังครับ ดีเซล
มีนะคะจ่าแม่หนูขนาดพ่อตายแกยังไม่มองใครแกว่า ไม่อยากหากรรมใส่ตัวก็นั่นไงแม่มึงฉลาดแล้วไง พ่อแม่มึงมองเห็นโทษของการตายของพ่อมึงในครั้งนี้ ที่เขาไม่มองอ่ะมึงตั้งใจฟังดีๆเพราะเขาเข็ดหรือเปล่ามึงไปถามเขา เขาเข็ดกับพ่อมึงที่ทำไม่ดีกับเขาในหลายๆเรื่องแล้วให้อภัยกันมาอดทนอดกลั้นกันมาจนถึงวันนี้จนเดินตายจากกันไปแม่มึงเลยเข็ด กูไม่เอาอีกแล้วผัวแบบนี้ผัวจะแบบไหนกูก็ไม่เอากูเข็ดแม่มึงเป็นแบบนี้หรือเปล่าประเด็น แม่มึงรักผัวพ่อมึงอย่างสุดใจหรือแม่มึงเข็ดกับพ่อมึงกันแน่ไปถามไม่ชัวร์ เข็ดขยาดต่อการมีผัวกูจะไม่ขอมีอีกแล้วเอาดีๆคิดดีๆ มึงไม่รู้หรอกว่าแม่มึงเผชิญอะไรมาบ้าง ในขณะที่มึงยังไม่ได้เกิด มึงไม่เข้าใจหรอก มึงมันคิดเองเออเองคิดว่าแม่มึงนะรักนะมันรักส่วนหนึ่งแต่ทุกข์จากความรักอ่ะมึงไปถามเขาว่าทุกข์ไหม มันไม่มีหรอกใครอยู่กันไปรักกันไปจนวันตายไม่เคยประพฤตินอกใจต่อกันมันเคยกันหมดแหละแต่อยู่ที่มันจะเปิดเผยออกมาหรือเปล่า มันไม่มีใครรู้เรื่องนี้หรอกสุดท้ายมึงก็จะทุกข์จากการพลัดพรากผิดหวังแม้จะดีกันถึงที่สุดแต่ก็ตายจากกันอยู่ดีมึงไม่ทุกข์จากการตายของสามีภรรยามึงเหรอ สุดท้ายมันก็ทุกข์ ทุกข์เพราะความตายนี่แหละเพราะความพลัดพรากผิดหวังจากกันนั่นแหละ มันจะไม่ทุกข์ได้ยังไงแล้วมันเจ็บปวดรวดร้าวจะเป็นจะตายลูกศิษย์กูนี่หลายคนนี่ถึงขั้นป่วยเป็นซึมเศร้าเพราะผัวตาย ทรมานจะเป็นจะตายเข็ดขยาดไม่เอาอีกแล้วเพราะอะไรเพราะไม่อยากทุกข์เพราะการจากลาแบบนี้ด้วยการจากตายไม่อยากอีกแล้ว มันทรมาน มึงลองให้คนที่มึงรักหนักหนาสาหัสตายจากมึงไปมึงจะเจ็บปวดขนาดไหนมึงจะรวดร้าวขนาดไหนกูถามจริงๆมึงจะทนต่อการตายนั้นไหวไหม
เอาแต่ เอาแต่แต้มไม่เอาน้ำครับ
รับสภาพจากคนอันเป็นที่รักเดินจากตายจากมึงไปอ่ะทั้งที่มันยังรักกันอยู่มึงว่ามึงรับไหวหรือเปล่ากับสภาพนั้นมึงจะต้องนอนร้องไห้น้ำตาไหลแบบนี้ไปอีกกี่ปี มึงจะต้องนอนเตียงที่มึงเคยนอนกอดกับเขาตลอดมาชีวิตตลอดชีวิตมึงสิบปียี่สิบปีแล้ววันนี้ไม่มีเขาอีกแล้วผ้าห่มที่มึงเคยนอนร่วมกันแต่ปัจจุบันนี้ผ้าห่มเหลือมึงนอนอยู่คนเดียว ข้าวที่เคยนั่งมองหน้ากันกินทุกเช้ากินทุกกลางวันกินทุกเย็นแต่ปัจจุบันมึงนั่งมองโต๊ะเปล่าข้างหน้ามึงจะรู้สึกยังไงต่อกูหน่อย นั่นไม่ทุกข์เลยเหรอ
อันนี้ครับ อันนี้ไม่เกี่ยว
จากเวลามึงมีความทุกข์มึงระบาย มึงระบายให้ผัวมึงฟังมึงระบายให้เมียมึงฟังมึงนั่งพูดจากการระบายความทุกข์ในใจจากการหาแนวร่วมหาแนวคิดแก้ไขปัญหาซึ่งกันและกันแต่ปัจจุบันมึงต้องเก็บคนเดียวร้องไห้คนเดียวทุกคนเดียวไม่มีใครให้ระบายกูถามจริงๆมึงไม่ทุกข์เลยเหรอ คิดให้มันเยอะๆมึงหัดมองเห็นโทษมากๆมึงมันไม่มองเห็นโทษเห็นแต่รสอร่อย ไม่มองเห็นอนาคตที่จะเกิดขึ้นว่าความเสื่อมทรามจะเกิดขึ้นขนาดไหน มึงจะต้องร้องไห้น้ำตาไหลเพราะความพลัดพรากผิดหวังจากของรักอีกกี่ครั้ง มึงไม่เคยมองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้นเลยเห็นแต่รสอร่อยจากการเสพกาม เห็นแต่รสอร่อยจากการที่ไปเพลินพอใจในสามีภรรยา เห็นแต่ความพอใจในการใช้ชีวิตคู่แต่มึงไม่คอยมองเห็นทุกข์ที่จะเกิดขึ้นในภายเวรข้างหน้าที่มันจะทรมานใจมึงขนาดไหน หัดมองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้นบ้างอย่ามองเห็นแต่ความสุขแต่รสอร่อยที่เกิดขึ้น เสพแต่กามจนเคยตัว จนมองไม่เห็นโทษเห็นภัยเห็นทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
จอดตรงนั้นอะพี่ขี่พี่ขี่พี่ขี่
มึงมีสติหน่อย มึงอย่ามาเถียงกับกูเรื่องนี้มึงเถียงกูไม่ชนะหรอก เพราะกูเป็นคนมองเห็นโทษแต่มึงมันเห็นแต่รสอร่อย
ไม่ไกล ปวดฉี่เหรอไปดิป่ะ
สตินิดนึง จะเถียงอะไรกูน่ะคิดเยอะๆ มึงเถียงความจริงไม่ชนะหรอกมึงเถียงให้ตายก็ไม่ชนะ ดีแต่มึงเอาสีข้างแถไถไปเท่านั้นแหละถึงจะได้ ไม่มีทางชนะหรอก ใครต้องการมาฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์นะวันอาทิตย์ที่แปด มิถุนายนอาทิตย์ที่แปดมิถุนายนนี้นะใครต้องการมาฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์ที่หอประชุมหมอเสง หอประชุมบริษัทหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิต ลงทะเบียนได้แล้ว ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุตามที่เขาปักหมุดไว้ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย อาหารเช้ากลางวันเย็นฟรีหมดใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆขอสำรองที่พักไปโรงแรมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ลงทะเบียนกันมาเยอะมาฝึกอบรมบ่มนิสัยมาฝึกปฏิบัติกับอาจารย์มาเจออาจารย์ได้ หอประชุมหมอเสงวันอาทิตย์ที่แปดมิถุนาลงทะเบียนมาได้เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นที่หอประชุมหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิต ลงทะเบียนตามที่เขาปักหมุดไว้เลย ไอ ดี ไลน์ แอส ไซ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไซ สาธุ A วงกลม S A T U ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ใครที่ไม่เคยมามาซะนะอาจารย์จะจัดอีกไม่กี่ครั้งแล้วจะจัดอีกไม่กี่ครั้งแล้วเน้นนะไม่กี่ครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นใครไม่เคยมามาซักใครเคยมานานแล้วมาได้แล้วนะและใครมาอยู่เป็นประจำอย่าลืมมา ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุแปดมิถุนาเจอกันหอประชุมหมอเสงนะเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นลงทะเบียนได้แล้ว เป็นนักโทษเหรอครับเห็นแต่โทษทุกอย่างในโลกมีประโยชน์ มีข้อดีข้อเสียก็ใช่ไงมึงน่ะปัญญาอ่อน ฟังกูจบหรือเปล่า สามอย่างที่มึงต้องเห็นเนี่ยมึงได้ฟังไหม มึงใช้หูหรือใช้หำในการฟังตอบกูก่อน กูสอนให้มึงเห็นสามอย่างหนึ่งรสอร่อยสองโทษอันต่ำทรามสามอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งนั้น มึงได้ฟังกูพูดไหม ฮะโง่ก็ไปไกลๆนะอย่ามาแสดงความโง่ความกักขะที่นี่ช่วยกรุณาออกจากที่นี่ไปนิดนึงจ้ะโง่และอวดฉลาดที่นี่ไม่ต้องการมีเยอะแล้วกูจัดการกับคนแบบนี้ไหวไม่ไหวแล้วกูสะสมไว้เยอะมากอีพวกโง่กับฉลาดโง่และอวดฉลาด กูไม่ต้องการเพิ่มมึงมาอีกคนนึงช่วยกรุณาไปไกลๆจ้ะ
ครับแย่ ครับ
อาจารย์แน่จริงตอบคำถามผมกรุณาอ่านตอบกูยังไม่เห็นคำถามมึงเลยจ้ะคำถามมึงอยู่ไหนจ้ะพิมพ์ใหม่ได้ไหม เรื่องอะไรเหรอ อืม อืม สมัยพุทธกาลมีอนุตตรธรรมไหมกูก็ไม่รู้อาจจะมีมั้ง มันไม่ใช่หลักคำสอนพระพุทธเจ้านะมันเป็นหลักอะไรก็ไม่รู้หลักตัวเอง ดูอาจารย์ได้อะไรได้ดูไง ก็มึงได้ดูไหมล่ะก็นั่นไงก็ได้แล้วนี่ก็ได้ดูไงมึงจะได้อะไรอีกอะ นอกจากได้ดู ตอนนี้ผมมีสองบ้าน บ้านหลังแรก คอยซ้ำเติมผมเวลาผมแย่บ้านหลังที่สองใคร support ให้ผมกำลังใจผมควรทำไง อะไรอ่ะไม่ไม่ไม่เข้าใจบ้านมึงคือใครล่ะบ้านมึงคือใครบ้านมันจะซ้ำเติมมึงยังไง มึงพูดมึงอย่ามาใช้คำอะไรแบบสัมบัติสำนวนเจ้ากฎเจ้ากรเดี๋ยวกูจะกระโถนตีปากก็ให้ มันเป็นอะไรมันพูดปกติไม่ได้หรือไงมึงเป็นลิเกเหรอฮะ พูดให้มันปกติบ้านอะไรของมึงใคร สองเมีย อ๋อเมียแรกมึงคอยซ้ำเติมมึงแต่เมียที่สองคอยเอาอกเอาใจมึงก็ใช่สิ ก็นั่นมันเมียใหม่มันก็ต้องดีกว่าเมียเก่าอยู่แล้วก็มึงเบื่อเมียเก่าแล้วเมียเก่ามึงไม่ดีอะไรสักอย่างหรอก มึงได้เมียใหม่มามันดีทุกอย่างแหละมันทำไม่ดีกับมึงมึงก็ว่าดีก็มันเมียใหม่มันของใหม่ มันกลิ่นใหม่มันหอมกว่ามันนัวกว่ามันอร่อยกว่ามันแซ่บกว่าก็นั่นมึงอยู่กับมันจนเบื่อแล้วนี่ เออาอะไรมันก็ว่ามึงซ้ำเติมมันซ้ำเติมมึง ข้ออ้าง มึงน่ะมันอ้างแน่จริงมึงเลิกกับมันเลย เลิกกับเมียเก่ามึงน่ะเลิกกันซะไม่ต้องมาหาข้ออ้างว่ามันไม่ดีอย่างนั้นมันไม่ดีอย่างนี้ก็มึงได้ใหม่แล้วมึงจะเห็นของเก่าดีได้ยังไง มึงก็บ่นแต่โนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ไม่ดีเลยทำแบบนั้นไม่ได้จ้องแต่จะไปเอาแต่ ไอโฟน สิบหก ก็ไม่แปลก มึงย่อมเห็นของอันนั้นดีกว่าก็มึงเลือกอันที่มันดีกว่าของเก่า สันดาน ไม่พอใจก็เลิกกับเขาซะไม่ต้องไปผูกพันกัน ไปสร้างความล้าวความทุกข์ใจกับเขาเลิกแล้วมึงไปอยู่กับของที่ดีกว่านู่นในเมื่อมึงไม่เห็นว่าเขาดีแล้วมึงจะไปอยู่กับเขาทำไมทนทำไมเลิกเลย แล้วไปอยู่กับเมียใหม่จบ ง่ายๆมึงมีความสุขกับเมียใหม่ไม่ใช่เหรอมึงจะมาทำความทุกข์เกิดกับเมียเก่าทำไมอ่ะ มึงจะมาสร้างความลำบากลำบนให้กับเขาทำไมในเมื่อมึงไม่เอาเขาแล้วมึงไม่เห็นเขาดีแล้ว สันดานจริงๆ
สักวันสัก
ใส่น้ำแต่ไม่กวดใส่บาตรเจตนาใส่บาตรเกี่ยวอะไรการกรวดน้ำการกรวดน้ำไม่ได้เกี่ยวหาอะไรเลย จะกรวดก็ได้ไม่ได้กรวดก็ได้ไม่ได้มีประเด็นอะไรกับเรื่องการกรวดน้ำเลย อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ สำเร็จแล้วที่มึงใส่บาตรมึงได้บุญเรียบร้อยแล้วบุญสำเร็จแล้วบุญสำลิดแล้ว ถ้ามีผู้ชายรักเดียว เยอะๆโลกนี้มีความสุขมากกว่านี้มึงมโน กูแนะนำละครหลังข่าวช่องเจ็ดจ้ะสำหรับชีวิตมึงมโนมาก โลกจะมีความสุขเป็นสีชมพูถ้าผู้ชายทุกคนในโลกซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียว ชมพูพริ้งมาก มึงอยู่ในโลกเทเลทับบี้เหรอกูถามจริง มึงโตมากับเทเลทับบี้เหรอทุกอย่างสวยงามสดใสเนรมิตได้ มึงเติบโตมากับโดเรมอนเหรอทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ด้วยกระบอกไม้ไผ่กระเป๋าโดเรมอน เฮลิคอปเตอร์ใบไผ่ อย่างนั้นเหรอ มโน มึงเติบโตมากับอุลตร้าแมนเหรอ ที่ทุกครั้งเนี่ยทำท่าจะแพ้จะแพ้แต่ชนะตอนสุดท้ายเสมอ อย่างนั้นเหรอ มโน หัดอยู่ความจริงจ้า